ยี่สิบ ตัวละคร Assassin ที่ได้รับการโหวตมากที่สุด นักฆ่าใน anime ที่ต้องทำงานสกปรกแต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาน่าสนใจ เพราะต้องแข็งแกร่งเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปถึงจะมีชีวิตรอดได้ นั่นเลยทำให้วันนี้เราเลยจะพาทุกคนมาดูกันว่าจะมีตัวละคร Assassin จากเรื่องไหนบ้างที่ได้รับการโหวตมากที่สุด จากการจัดลำดับของเว็บไซต์ ranker dot com ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนมากกว่า หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย โหวตจะมีคนที่คุณชอบหรือไม่ อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ ยี่สิบ โกโก สิบสาม จากเรื่องโกโก สิบสาม อันดับ สิบเก้า แคลร์วิโนสแตนฟิลด์จากเรื่องแบคคาโน อันดับ สิบแปด รีบอนจากเรื่องคู่พิเศษจอมป่วนรีบอน อันดับ สิบเจ็ด โอกามิเลจากเรื่องโค้ดเบเกอร์ อันดับ สิบหก เทนฮาร์ดเนตจากเรื่องแบ็คแคท อันดับ สิบห้า ล็อบลุยจิจากเรื่องวันพีซ อันดับ สิบสี่ ลิสโตนเนโรจากเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ อันดับ สิบสาม โรโบต้าจากเรื่องแบ็คลากูน อันดับ สิบสอง สุวะเลจากเรื่องบัดดี้แดดดี้ อันดับ สิบเอ็ด เฮจากเรื่องดาร์เกตเดนแบ็ค อันดับ สิบ เลดี้นากองจากเรื่อง My Hero Academia อันดับ เก้า ฮิมุระเคนชินจากเรื่องซามูไรพเนจร อันดับ แปด อากาเมะจากเรื่องอากาเมะสวยสังหาร อันดับ เจ็ด ฮิโตะจากเรื่องดราก้อนบอลซูเปอร์ อันดับ หก กาบิมารุจากเรื่องสุขาวดีอเวจี อันดับ ห้า อาจารย์โคโรจากเรื่องห้องเรียนลอบสังหาร อันดับ สี่ ยอฟอร์เจอร์จากเรื่อง Spy X Family อันดับ สาม ครอบครัวโซนดิสจากเรื่อง Hunter Hunter อันดับ สอง อุจิวะอิทาจิจากเรื่องนารูโตะตำนานวายุสลาตัน และอันดับหนึ่งคือฟุชิโงโระโทจิจากเรื่องมหาเวทผนึกมาร